ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายนะครับเรื่องของพ่อแก่นนะครับ มื้อนี้หลายตัวครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่23มกราคม64นะครับเนาะ ตรงกับวันเสาร์ครับผม หลายตัวครับผมมาถ่ายอยู่ทงไฮทงนาคือเก่าหรอครับผม เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับผม สิพามาชมครับ โอ้ควายจังเดียมันยาวคักยาวเนี่ยถึงยาวถึงสูง สวัสดีครับพ่อแก่นครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่บ้านใดพ่อบ้านใด
บ้านหนองสาราครับ
หนองสาราน้ำบักเฟืองบ่
ครับผม
ป้าตัวควายตัวนี้แม่ผู้ใดมักสไตล์เขาแบบนี้นะครับเด้อ เขาผมก็ว่ามันคือจังงัวอยู่ประเทศที่ยังบุ เขาเอื้นเขาว่าจังไดนี่ เขาหยังเขาเลี้ยตัวนี่ เปิดแม่ลูกกันบ่พอ
ครับแม่ลูก
แม่ตัวนี้เป็นสายใดพอ
สาย อุดร
สายอุดรเขาเห็นบ่ โอ้ สถานะตอนนี้ท้องบ่ครับ
ท้องครับ
ท้องได้จักเดือนแล้วพอ
4 เดือน
4 เดือน
ครับ
ท้องพ่อจะใส่ครับพ่อ
พ่ออยู่ฟาร์มเขาครับ
โอ้อยู่ในฟาร์มครับผมเบิ่งเด้อครับเด้อเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาครับผม <coughs> เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อเอิกบักเผาไง เบิ่งหน้าตาครับผมหัวกะโหลกไงคอไง <coughs> กล้วยแม่นี่สูง142เหงา ปาดตัวว่ามันรถไฟ แต่มันก็บ่แม่นนะครับผม <laughs> กล้วยคือเก่าเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อโอ้ย
กล้วยคือเก่า
สะอ่อนครับผมสะอ่อนถึงไงถึงเหงา หลังตรงดีนะครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ก่อนพ่อ
093
093
0580
0580
967
967แม่นี่ซื้อว่าจังได
แก้วใจครับ
แม่แก้วใจ ท้องได้4 เดือนแมันบ่
ครับ
รับประกันท้องบ่พอ
รับประกันครับ
รับประกันท้อง
ครับ
สิเปิดนี่เปิด2ตัวหรือว่า3ตัว
เปิด2ตัวครับ ลูกผู้
แม่ลูกลูกผู้บ่ครับนี่ อันตัวนี้เด้อครับลูกครับผมเป็นลูกผู้
ตัวนั้นเป็นลูกผู้
ครับผมนี่เด้อครับลูก
ตัวนั้นลูก
ครับผม
ไม้เบิ่มมือใบลูก
นี่ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นลูกซ้ายเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม โอ้เบิ่งบรรทายดีครับผม บ่ถกบ่ถอนคือจังงัวเพิ่นวานตัว
บ่ครับ
บางคนเพิ่นวานนั่นโอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะ
ต้องการ
โอ้แม่แก้วใจท้อง4 เดือนพอพันทั้งฟ้ามันบ่พอ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะถามราคาเพิ่นนะครับเดี๋ยวให้บ่าวโจพา FC เบิ่งคักๆก่อน
เบิ่งครับครับ
มันงามคักเด้อครับเด้อแม่นี่ บางคนมักสไตล์แบบนี้ครับผมหรือว่าจังใดตาเตี้ยมแก้มจ้ำมีหรือเปล่าพ่อนะ
มี
นี่ครับผมหู้บ่พอ
เบิดบัดนี้
แม่แก้วใจครับผม
ครับ
แม่ลูกคือลูกผูนี่เนาะนี่ครับผมเป็นลูกผูเด้อครับเด้อ
ลูกปูครับ
สูง142 ท้องได้4
ครับ
เดือน แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่พ่อบัดนี้
เปิดไป250,000ครับ
250,000
ครับ 250,000
50,000
ครับ
ต่อรองได้บ่พอ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
เว้าถือใจส่งฮอดบ้าน
ครับ
โอ้ยครับผมใหญ่ครับเด้อครับเด้อใหญ่ ใหญ่ครับผมถึงสูงยาว มาเบิ่งตัวแท้ได้เลยนะครับเนาะ
ครับ
มาชมตัวจริงได้นะครับอยู่บ้านหนองสลาครับผม จังใดก็โทรมาหาคุณพ่อแล้วได้ครับผม
ครับ
บ่ผิดหวังเด้อครับแม่นี่ผู้ใดสนใจครับผมบ่ผิดหวังครับผม นี่แหละครับผม ตัวน้อยๆนี่บ่แม่นเด้อครับดิตัวน้อยๆนี่บ่แม่นเด้อครับเด้อ
ลูกแม่อื่นลูกแม่อื่น
ครับผมเปิด2ตัวนี่นะครับผม255,000 บาทโอ้250,000ครับผมต่อรองได้ครับผม นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับผม2ตัวเด้อครับนี่2ตัว ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางครับผมสอบถามพ่อแล้วได้
ลูกตัวผู้
ตัวนี้น้อยนี่บ่แมนครับย่ำบ่แมน ข้าสั้นกับเท่านี้เนาะพ่อเนาะกดกระดิ่งกด
ครับ
Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้เด้อครับเด้อ
ครับครับ
สิหาคลิปใหม่ๆใหม่ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ